บุคคลผู้เป็นอัศจรรย์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา เจ้าประคุณท่านว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัว เป็นกรรม เป็นวาสนาของแต่ละคน ไม่มีใครสามารถสัมผัสรู้แทนกันได้ ดังบทกลอนที่ว่า ต่างมุม ต่างมอง ต่างต่าง ต่างรูป ต่างร่าง ต่างเห็น ต่างแต่มองไปให้เป็น ต่างเล่นกับภาพลางเลือน มุมหนึ่งเหมือนหนึ่งจะใช่ มุมใหม่มองใหม่ไม่เหมือน มุมสูง มุมต่ำย้ำเตือน มุมเปลี่ยนบิดเบือนภาพจริง ย้อนกลับมาเรื่องของความอัศจรรย์ที่เราพบ ดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้น เป็นเรื่องที่เราถือว่าเป็นอัศจรรย์ในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราให้เราอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังในโลกนี้ เราเชื่อว่ายังมีภพภูมิมากมายที่ซ้อนอยู่ในโลกนี้ แต่เมื่อพูดถึงเรื่องความอัศจรรย์ ก็ถือเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายถึงความพิเศษที่ได้พบได้เจอ เพราะอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ความอัศจรรย์เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เฉพาะเหตุและปัจจัยของแต่ละบุคคล มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นในสังคมทุกวันนี้จึงมีข้อโต้แย้งในเรื่องความอัศจรรย์ของสิ่งต่างๆอยู่มากมาย จนดูเหมือนว่าบางครั้งอัศจรรย์กลายเป็นเรื่องเฉพาะของบุคคลเพียงกลุ่มหนึ่ง บางคนเห็นเรื่องหนึ่งเป็นอัศจรรย์ แต่อีกคนกลับเห็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องหลอกลวง อัศจรรย์จึงเป็นเรื่องที่อธิบายถ่ายทอดได้ยาก เพราะแม้ผู้ฟังจะฟังด้วยความเชื่อที่มีเป็นพื้นเดิม แต่ก็ไม่สามารถซึมซาบความรู้สึกในประสบการณ์พิเศษอันนั้นได้ทั้งหมด ดังนั้นเจ้าประคุณจึงเริ่มสอนให้เรามองหาบุคคลผู้เป็นอัศจรรย์ ในนาทีแรกที่เราพิจารณาถึงบุคคลผู้เป็นอัศจรรย์อันเราเกิดทันยุคสมัยของท่าน เราก็เห็นว่าเจ้าประคุณเป็นบุคคลที่เป็นอัศจรรย์ที่เราสัมผัสได้ แต่ก็เป็นเพียงเรื่องเฉพาะส่วนของเราอีก เพราะโดยสถานะของท่านทำให้เป็นการยากที่บุคคลโดยทั่วไปจะสามารถเข้ามาสัมผัสได้อย่างเรา บุคคลท่านต่อมาที่เราเห็นว่าท่านเป็นอัศจรรย์ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทุกคนจะทราบแก่จิตแก่ใจว่าพระองค์ทรงมีคุณวิเศษอันเป็นอัศจรรย์ ดังโบราณกล่าวไว้ว่า กษัตริย์พระองค์ใดทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม มีคุณลักษณะขึ้นถึงซึ่งณที่บรมจักรพรรดิเป็นใหญ่เหนือกว่าจอมกษัตริย์ทั้งปวง ให้ดูที่กษัตริย์พระองค์นั้นจะทรงสามารถสั่งฟ้าสั่งฝนให้ตกต้องหรือหยุดได้ตามพระราชหฤทัย ข้อนี้ทุกคนประจักษ์แจ้งแก่ใจ คนส่วนมากจะเคยเห็นว่าทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังการพระราชพิธีอย่างหนึ่งอย่างใด สายฝนที่โปรยปลายก่อนหน้านั้นก็พลันขาดเม็ดลงในทันทีทันใดที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึง แต่นั้นก็ยังอาจมีผู้คัดค้านได้เจ้าประคุณจึงได้ชี้ทางสว่างให้เราเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ทรงถึงหน้าที่บรมจักรพรรดิเป็นแน่นอน ด้วยเพราะพระองค์ทรงสามารถสั่งฝนให้ตกต้องได้ตามพระราชหฤทัยที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาต่อประชาชนของพระองค์ ฝนที่โปรยปลายลงมายังพื้นดินที่แห้งแล้ง ฝนที่เกิดจากการที่ราษฎรของพระองค์ต้องทนทุกข์ยาก เมื่อพระองค์ทรงทราบก็จะพระราชทานฝนให้ทุกครั้ง ดังที่พวกเรารู้จักกันในนามฝนหลวงนั่นเอง แต่ด้วยสถานะอันสูงส่งของพระองค์ที่เปรียบเสมือนดังพระอาทิตย์ แม้พระเมตตาจะแผ่ไพศาลไปยังคนทั้งแผ่นดินของพระองค์ก็ตามแสงแห่งพระอาทิตย์ก็แฝงไว้ด้วยความร้อน ดังนั้นเมื่อจำแนกออกมาแสงแห่งพระอาทิตย์จึงเสมือนพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนความร้อนที่ได้มาพร้อมกับแสงก็เปรียบเสมือนพระเดชของพระองค์นั่นเอง ด้วยสถานะเช่นที่ว่านี้และรวมไปถึงจารีตประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมา จึงทำให้พระองค์ทรงอยู่ในสถานะที่เราต้องเว้นระยะให้ดี จะห่างก็ไม่ใช่จะใกล้ก็ไม่เชิง ที่ว่าเช่นนี้เพราะด้วยจารีตบางประการ หลายครั้งที่ประชาชนอยากที่จะเข้าไปใกล้ชิดพระองค์ก็ไม่สามารถจะกระทำเช่นนั้นได้เพราะบางครั้งอาจจะเป็นการไม่บังควรไป